แม่เวลา น้อยเหลือเกินนะครับพอดีไปคุยเรื่องมออุบลซะเยอะนะครับคุณกาญจนาครับมาออกอากาศหลายครั้งแล้วนะครับคุณกาญจนาสั้นๆหน่อยนะครับสมัชชาสุขภาพบางคนอาจจะไม่รู้จักในแวดวงทั่วไปในคนทำงานพัฒนาจะรู้จักดีแต่ว่าผู้ฟังผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้ว่าสมัชชาสุขภาพคืออะไรครับ
สมัชชาสุขภาพนี้โดยตัวของสมัชชาเองเนี่ยก็คือเป็นมันเป็นกระบวนการ
ครับ
นะคะ เอ่อเป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนในพื้นที่
อืม ฮะ
นะคะสมัชชาสุขภาพจังหวัดอุบลเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลเนี่ย ตั้งแต่ปีสี่ห้า
ฮะ
นะคะจนถึงปัจจุบันนี้ก็นับว่าจะสิบปีเป็นสิบปีแล้ว
ทำไมต้องมีสมัชชาสุขภาพล่ะครับทางอบตทางเทศบาลอะไรต่างๆดำเนินการไม่ดีเหรอครับถึงจะต้องมีสมัชชาสุขภาพขึ้นมาช่วย
นะคะ กระบวนการสมัชชาสุขภาพนี่เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบที่บอกนะคะ
อืม
ทีนี้เวลาปัญหาหรือเอ่อเขาเรียกว่าเรื่องราวต่างๆในชุมชนสังคมนี่
ครับ
มันมีมากมายนะคะเอ่อกระบวนการสมัชชาสุขภาพเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดอุบลไม่ใช่ว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานองค์กรนี่ไม่ดีแต่ตรงนี้มันเป็นกระบวนการหนึ่งที่เสริมเข้าไป
ครับ ครับ เข้ามาช่วยเสริม
นะคะเข้ามาช่วยเสริมเข้ามาช่วยทำงานเข้ามาช่วยเขาเรียกว่าทำให้ยุทธศาสตร์ในแต่ละพื้นที่นี่คมชัดขึ้นแล้วก็มีการขยับโดยมีภาคประชาชนซึ่งเป็นคนนอกเนี่ย
อืม ครับ อืม
ที่มองดูนะคะแล้วก็มองเห็นว่าเออจริงๆตรงนี้น่าจะมีการหนุนเสริม
อืม ฮะ
จากกระบวนการของกลุ่มคนที่มีจิตอาสานี่เข้าไปร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ ที่ตำบลครับ
เพราะว่าในกลุ่มของสมัชชาสุขภาพนี่มีทั้งนักวิชาการ
อืม
นะคะมีทั้งกลุ่มของนักพัฒนา
ครับ
แล้วรวมทั้งที่สำคัญคือว่ากลุ่มนักวิชาการนักพัฒนาต่างๆนี่มาจากองค์กรต่างๆเยอะแยะนะคะ
อืม
ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับการสหบูรณาการศาสตร์เข้าไปทำงานร่วมกัน
อืม ครับที่ตำบลปทุมนี้เริ่มต้นไปมายังไงฮะ
เริ่มตั้งแต่ปีสี่เก้าค่ะจริงๆแล้วตำบลปทุมนี่เป็นพื้นที่กึ่งเมืองกึ่งชนบท
ครับ
ซึ่งดูเหมือนกับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนส่วนใหญ่ทุกคนไปใช้ประโยชน์แต่ไม่ได้มองดูว่าตำบลปทุมเองเนี่ยเขาก็มีประเด็นของเขาอยู่เหมือนกัน
อืม ฮะ ฮะ
ซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยก็คือมีน้องที่เข้าไปทำงานที่ตำบลปทุม
ครับ
นะคะเขาก็ไปพบว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดเสี่ยงนะมันเป็นเป็นเหมือนรอยต่อเมืองกับชนบท
อืม
นะคะเขาก็ไปพบว่ากลางคืนเนี่ยเขาพบเห็นคนเนี่ยไปเสพยา
อืม
ตอนแรกเลยที่เป็นประเด็นที่ทำให้คนลงไปนะคะเขาก็ฉุกคิดว่าเฮ้ยแล้วก็มันจะเป็นยังไงอ่ะ
อืม อืม
พอดีผนวกกับช่วงนั้นพี่ไปทำงานวิจัยในพื้นที่ปทุมเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม ครับ
นะคะพี่ก็ ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยก็เห็นว่าเออจริงๆมันเป็นประเด็นที่
อืม
ยังไม่มีใครลงมาจับอย่างจริงจัง
อืม
แล้วตัวของท้องถิ่นเองเนี่ยเขาก็เป็นภาระงานของหนึ่งอย่างหนึ่งของเขาด้วย
ฮะ ครับ
ก็เลยมีการลงไปแล้วก็ไปชวน ไปชวนโรงเรียนไปชวนชุมชนชวนพื้นที่อบต.
อืม
มาจัดเวทีพูดคุยกันก่อนเพื่อที่จะหาปัญหา
ฮะ ฮะ
จนพบว่า บางส่วนก็มองดูว่า มันไม่ใช่
อืม
นะคะไม่ใช่ปัญหา
ฮะ
บางส่วนก็บอกมันเป็นปัญหา
อืม
โดยเฉพาะครูที่อยู่ในโรงเรียนนี่จะมองเห็นประเด็นชัดนะคะก็มีการจับกลุ่มคุยกันจากปีสี่เก้า
ฮะ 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 อืม
ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง จนมาถึงปีห้าสอง
อืม
ที่ท่านนายก
ฮะ
เทศบาลนะคะท่านบุญหลายขึ้นมาเนี่ยก็มีการขับเคลื่อนอย่างจริงจัง
ฮะ อืมอืม
โดยมีทีมของนักวิชาการ
ครับ
ที่อยู่ในสายงานสาธารณสุขเนี่ยกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนี่เข้ามาเป็นทีมนักวิชาการ
อืม
มันเลยทำให้งานนี้มันเริ่มมีพลังในการขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้น
อืม อืมครับครับมาถึงทางนักวิชาการบ้างนะครับการค้นประเด็นนี้ใช้วิธีการค้นประเด็นอะไรยังไงครับ
การค้นประเด็นในส่วนของประเด็นปัญหาของชุมชนเองเราใช้รูปแบบ ให้ภาคีเครือข่ายในชุมชนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชุมชนนับตั้งแต่เยาวชนเองผู้สูงอายุนะครับกลุ่มผู้นำชุมชน
อืม ฮะ ฮะ
ส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ส่วนภาคีเครือข่ายส่วนราชการ
ครับ ครับ
เข้ามาร่วมกันครับวิเคราะห์หาสาเหตุของประเด็นนั้นๆที่น่าสนใจในชุมชน
อ่า ฮะ
โดยแต่ละกลุ่มให้ไปคิดมานะฮะให้เป็นอิสระแล้วก็รวมกันหล่อหลอมประเด็นนั้นนะครับเอามาเสนอในที่ประชุมในภาพรวมนะครับ
อืม อืมอืมแล้วตกลงเจออะไรบ้างฮะโดยสรุป ฮะ
ครับโดยโดยสรุปแล้วจะพบประเด็นว่าปัญหาบางปัญหาของปัญหาเยาวชนเองอ่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่ก็มองเห็นปัญหาในส่วนของภาพของผู้ใหญ่แต่เด็กก็มองเห็นว่าปัญหาบางปัญหาที่จะปัญหาการเล่นเกมของเด็กเยาวชนปัญหา
ฮะ
พื้นที่เสี่ยงในชุมชนของตำบลปทุมเองก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงทั้งทั้งบริเวณริมอ่างห้วยบางนองนะครับซึ่งจะมีการไปไปเป็นเป็นเป็นจุด
อืม อืม อืม
เสี่ยงในเรื่องของการที่จะไปเสพในเรื่องของเรื่องอบายมุขต่างๆนะฮะแล้วก็ยังเป็นในพวกหอพักหรือร้านอินเทอร์เน็ตร้านเกมในชุมชน
ฮะฮะ อืม นี่ว่าปัญหาเด็กเป็นเรื่องที่คุยกันเยอะในตำบลปทุมว่าเออเอาเอาเรื่องนี้ก่อน
ก็พบว่า ครับ ครับเอาเรื่องนี้ก่อน
ปัญหามีหลายเรื่องแต่เอาเรื่องเด็กก่อน
ครับ ครับเอาเรื่องเรื่องของปัญหาเด็กซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานของปัญหาอื่นๆต่อไปนะฮะในชุมชนนะครับ
อืม ครับ อืม ครับทางท่านนายกล่ะครับชาวบ้านมามีส่วนร่วมอย่างนี้ดีไหมครับท่านนายกครับ
ครับดีใจครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
อืม
ครับเพราะว่าเราจะได้
กระบวน
หลากหลายความคิดแนวคิดแล้วก็จะได้สะท้อนถึงปัญหา
ทำให้เราพัฒนาช้าลงไหมครับมัวแต่มาคุยกันท่านนายกสั่งเปี้ยงลงไปทุกอย่างก็จบ
ก็ ไม่ช้าครับก่อนอื่นก็ผมก็อยากได้รวบรวมข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ จะได้ ทราบถึงปัญหาที่แท้จริงนะครับเราจะได้แก้ปัญหาให้ถูกจุด
อืม ครับแล้วทำมานานหรือยังครับร่วมกระบวนการนี้อย่างที่คุณกาญจนาบอก
ผมก็เริ่ม ผมเข้ามารับตำแหน่งเมื่อปีปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
ทีนี้ทางสมัชชาก็เข้าไปคุยว่าอยากทำตัวนี้สารตัวนี้ต่อผมก็บอกยินดี
ครับ
ผมอยากให้เกิดเป็นรูปธรรมชัดเจนที่เกิดประโยชน์กับชุมชนนะครับ
ฮะประโยชน์ที่เกิดขึ้นที่มีสมัชชามาช่วยเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ก็อย่างน้อยๆเราก็จะได้ เรียกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของแต่ละชุมชน
อืม ฮะ
อาจจะเยาวชนนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนในในในชุมชนของเรา
ครับ
จะได้รับทราบว่าปัญหาแต่ละจุดคือมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็
อืม
จะได้เอามาวางแนวนโยบายได้ถูกต้องเวลาเราจะทำ
อืม
เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนะครับ
โอ้เพราะนโยบายของตำบลปทุมเนี่ย ไม่ได้มาว่านายกหรือว่าคนคนที่อยู่เป็นผู้บริหาร รองนายกคิดแต่เพียงอย่างเดียว
ครับผม
แต่นำมาจากสมัชชาสุขภาพจากชาวบ้านคิดขึ้นมาเราก็เอามาทำผลักดันให้เป็นนโยบายเลย
ครับ ครับผม
โอ้โหครับแหมสุดยอดเลยนะครับมาทางทางด้านผู้ทำงานในพื้นที่นะฮะคุณปราณปรียานะฮะคุณปราณปรียา เอ่อ การประสานงาน ทำหน้าที่ในการประสานงาน
ค่ะ
คนในมาทำสมัชชาสุขภาพครับ
คือคุณปราณปรียานี้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนักวิชาการ
อืม
เป็นทีมนักวิชาการของสมัชชาสุขภาพที่ว่าด้วยประเด็นเด็กและเยาวชนตำบลปทุมด้วย
ครับ
ก็คือว่าทีมนักวิชาการนี้จะมีทั้งแบบเหมือนคุณนภดลคุณปราณปรียา
ครับ
มีอาจารย์ อาจารย์กิ่งการ
ฮะ
อาจารย์บุญทิวาอาจารย์พิสมัยจากคณะรัฐศาสตร์ม.อุบลด้วยกลุ่มนี้คือกลุ่มนักวิชาการ
อืม ฮะ
ที่ลงไปเคลื่อนงานกับคนในก็คือกลุ่มของชุมชนชาวบ้านแล้วก็กลุ่มของเด็กและเยาวชนในพื้นที่กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ไปจัดกระบวนการ
อืม ฮะพอจัดกระบวนการแล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นยังไงบ้างครับกระบวนการสมัชชา
อ๋อ เป็นกระบวนการที่ที่มีประโยชน์มาก เพราะว่าถ้าถ้าเราได้ดำเนินการตามกระบวนการตัวนั้น มันจะเป็นวิธีการที่ดึงความคิดจากทุกคน
อืม
ให้เข้ามามีส่วนร่วมที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำให้เราได้รับทราบปัญหา วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการ แล้วก็ตรงตรงกับความต้องการของของประชาชน หรือว่าตรงกับการแก้ไขปัญหานั้นๆค่ะ
อืมครับยากไหมครับกับการที่มารวมกันทำงานแบบนี้เนี่ยฮะหลายฝ่ายหลายหัว
เอ่อ มันมันมันอาจจะเป็นคนละมุมมองจริงๆแล้วมันมันน่าจะเป็นเรื่องง่ายถ้าเรารู้ว่าเราจะไปคุยเรื่องแบบนี้กับคีย์แมนคนไหน
ครับ
แล้วก็เราจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าใครน่าจะเป็นบุคคลที่จะช่วยสานต่องานของเราให้สำเร็จได้
อืม
ค่ะไม่ไม่ใช่เรื่องยากค่ะเพราะว่าโดยนั้นแล้วในในพื้นที่แล้วนี่ทั้งผู้บริหารท่านนายกเทศมนตรีเองท่านก็ได้ให้ความสำคัญค่ะแล้วก็
ฮะ อืม
ในการดำเนินงานเนี่ยทุกอย่างจะราบรื่นค่ะด้วยด้วยว่าเป็นคนพื้นที่เองด้วยค่ะ
ครับ เห็นว่ามีการลงนงลงนามอะไร เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู อะไรด้วยเหรอครับ เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ
คือ
ในค่ะ
คือคือคือกลุ่มนี้เนี่ย
ฮะ
เวลาเขาไปทำงานนะคะคุณสุชัยต้องเข้าใจว่า
ฮะ
เวลาทำงานเสร็จปุ๊บมันจะมีหลายหลากหลายเรื่องราวเลยเข้ามาในประเด็นของเขา
อืม ฮะ
กลุ่มของนักวิชาการนี่เขาก็จะเอาจากเวทีประชาคมเข้ามา
อืม ครับ
เสร็จแล้วทีนี้เขาก็เอามากรุ๊ปเอามารวมมารวมเสร็จปุ๊บนี่ทีมนี้ก็สังเคราะห์ออกมาว่า
อ่า อืม
เอ้ยประเด็นความต้องการของพื้นที่ทั้งโรงเรียนเยาวชนแล้วรวมทั้งชุมชนชาวบ้านนี่เขาต้องการอะไรเขาก็เอามาทำเป็นยุทธศาสตร์
อืม
ว่าด้วยเด็กและเยาวชนของตำบลปทุม
ครับ
ซึ่งมีอยู่สามใช่ไหมคะ
มีอยู่สามยุทธศาสตร์ค่ะ
คืออะไรบ้างฮะ